สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้ มาตีนาของพ่อปู่แม่ย่า พื้นที่ประมาณ2 ไร่ นะเจ้าปลูกผสมผสานกันปลูกอะหยังพ่อง และได้ผลผลิตอะหยังพ่องปี เนี่ยข้าวแล้วก็เนี่ย ตีทำประจำก็คือพริก ถั่วลันเตา นะเจ้าถั่วลันเตาดูได้ ถั่วลันเตากำลังงามเลย มีพริก กำลังออก ผลผลิตเลยเจ้า ทุกคนดูเลยเจ้าทุกคนดู พริกงาม พริกงาม ปลูกพริก ปลูกสลัด สลัดนี่คือรอบสองนะเจ้ารอบ แรกอยู่ปูน เพิ่นจะปลูกบ่ได้กินใบนะเจ้า เอาเม็ดไปขาย ปลูกเอาเม็ดไปขายโล ประมาณ200นี่จำบ่ผิดที่พ่อปู่บอกนะเจ้านี่พริก ผสมผสานประมาณ2 ไร่ปลูกอย่างที่หน้าหนาวได้ผลผลิตอย่างห้อง อันนี้คือปลูกขายปลูกเอาเม็ดขาย อันนี้พวกพริกอย่างนี้ปลูกไปกินหอม เจ้าหอม นี่ ฟักทอง ปลูกฟักทองนะเจ้ามะลำแก้วบ้านเฮานั่นน่ะ ออกแล้วนะเจ้าออกผลผลิต นะเจ้า ผักกาด ปลูกผักกาด นู่น ผักขี้หูดบ้านเฮา ผักขี้หูด อันนี้ปลูกถั่วดินนะเจ้า ถั่วดิน ปลูกถั่วดินส่งโรงงาน ก็จะมีปอก้าคนกลางมารับซื้อ สลัดเจ้า สลัดออกดอกแล้ว นี่ปลูกประมาณเดือนตุลารอบแรกปลายเดือนตุลาเอาเข้าออกเสร็จแล้วก็มาปลูกสลัด รอบแรกนะเจ้ารอบสองอยู่ปุ้นรอบสองอยู่ปุ้น นี่ปลูกประมาณปลายเดือนพฤศจิกา เดี๋ยวอีกสักเดือนหน้าเนาะเดือนหน้าก็คงจะ แก่แล้วนะเจ้าจะต้องเก็บเอาเม็ด ไปเอากิ่งมันเนาะเอากิ่ง ยอดมันอะไปตาก ตากให้แห้งแห้งดีแล้วก็ ไปตี ไปฟัดเอากาก มันออกนะเจ้าก็เอาแต่เม็ดอย่างเดียวขาย นี่กะหล่ำ กะหล่ำนะเจ้าปลูกผสมผสานกันปลูกไว้กินไม่ได้ขายนะเจ้าปลอดสารพิษ ปลูกไว้กิน ดูได้งาม นี่เด็ดไปตะวาแล้ว ปลูกหอม พื้นที่ทั้งหมด2ไร่ ปลูกผสมผสานกันไป ได้ผล ฮับช่วงเดือน พฤษภามิถุนานี่ก็จะเริ่มปลูกข้าวกันแล้วเนาะ ปลูกข้าว เอาผักพวกนี้ออกหมด แล้วก็เริ่มปลูกข้าว จะทำนาทำ สวนนี่ได้สองช่วงด้วยอันน่ะเนาะ บ้านเฮา พ่อปู่แม่ย่าเปิ้นก็จะปลูกอยู่กินแบบเนี้ย ปลูกสลัดได้ปีหนึ่งประมาณนี้ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทเนาะ หมื่นกว่าบาท แล้วเปิ้นก็ขายหอมตัว ขายหอมก็บ่ได้เน้นว่าจะต้องขายนัก เอาไว้กินแล้วก็ขายได้เล็กน้อยๆ เปิ้นก็ ขายข้าว ข้าวนี่จะเหลือกิน เหลือกินก็เอามาขายนะเจ้า ทั้งหมดปีๆก็ได้มานักเนาะ แต่ก็อยู่ได้ ถั่วลันเตา ยังบ่สุกเตื้อ อ้อ มะเขือส้ม มะเขือเทศ ทุกคนมีแตง ทุกคน นี่ พูดนำ มะเขือส้ม มันสุกแล้วนะเจ้า มะเขือส้ม เจ้า หอมของ ปู่แม่ย่า ดูมะแตง มะแตงเจ้า ปลูกผสมผสานได้กิน มะแตง แม่นหมดเลย มะแตง นี่จะเก็บมาหน่อย แกงมาหน่อย คน มาน้อย เก็บมาน้อย คน มาน้อย มาน้อยเจ้า พูดหลายขนาด ทุกคน ทุกคนดูเจ้า ปลูกผักสวนครัว มีทั้งแตง มีทั้ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็เจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของพี่ต้อยตัวเอง ฮักน่าน บ้านเฮาเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย